ร้านเจคูน ตรงนี้นะคะ สมมุติว่าถ้าเราตั้งต้นจากซิกดักมา เดินตรงมาเนาะให้เจอประเตี้ยเนี้ยเนาะ แล้วก็ซอยนี้เรียกว่าซอยอะไรนะ
โกโลโกตรอน
เออเดินเข้ามาแล้วก็เดินตรงไปเลยเดินตรงมาแล้วเนี่ยจะเจอ จะเจอ ลักษณะประมาณนี้ ซอยนี้นะคะ
ซอยนี้
ซอยนี้เลย
ซอย
เดินเข้ามาซอยจะเข้ามาเลย ซอยนี้
ซอยนี้ก็ชื่อเออรู้สึกว่าจะชื่อ
พอเจอร้านตรงนี้ก็เดินเลี้ยวมา
ไปเลย
โอ้โอ้รถรถรถ
ร้านกาแฟ
โอ้โหหอมมากอ่ะร้านกาแฟที่เขาปั่นเองอันเนี้ย เดินแล้วก็เดินตรงไปเลยนะคะเดินตรงไปนี่เรายังไม่ได้บอกเขาเลยนะเราจะพาเขาไปไหน
อ๋อ เราจะพาไปไหน
<laughs> สรุปเดินมาถึงใกล้จนจะถึงแล้ว
เดินมาเซอร์ไพรส์หรอว่าพาไปไหน
ยังไม่ได้บอกเลยว่าจะพาไปไหนนะคะวันนี้เราจะพาไปดูไปทานครัวซองนะคะร้านครัวซอง
โอเวอร์โรม
ร้านหนึ่งชื่อโอเวอร์โลมันน่ารักดีอ่ะมันลูกใหญ่มากมันอร่อยมากนะคะ
โอเวอร์โรม
ก็วันนี้แนะนำสถานที่กินที่ใหม่ในเอเธนแล้วกันนะคะไปดูกันเก๋ฉันว่าแกพาเข้าทางผิดว่ะ
ตรงนี้แหละถูกแล้วนี่ไง
แน่ใจ
ใช่นี่ไงก็อยู่บอกว่าบอกว่าอยู่นี่ไงอยู่นี่ไงก็บอกว่าอยู่นี่ไงถอยหลังถอยหลัง
อ้าว ขนาดขนาดพาเขามาแล้วยังเดินเลยร้านอ่ะคิดดูแล้วกันแล้วใครเขาจะพาแล้วใครเขาจะมาถูก
ถอยหลังถอยหลัง บอกแล้วว่ามองซ้ายมองซ้าย
ข้างหน้าเนี้ยเดินเลยกันไปเฉยเลย มองไม่เห็นนี่คือนะคะเดินคือร้านโอเวอร์โลครัวซอนเตเรีย
อยู่บนถนนปรักซิเตลุส
อืมไปดูกันมีอะไรน่ากินบ้าง
กาเนล่ะ ยาสัต
น่ากินอะแต่กินไม่ไหวเอาไปกินบ้านไม่ใช่อะไรหรอก
มีทั้งแบบ
เลมอน อันนี้อร่อยมากพิทาชิโอ
พี่เจ้าจะเอากาแฟหรือเปล่า
เอาค่ะ
เอา
เออที่กาแฟคี
เอคีน่ะอัโต
yes
เอคีโด เอคีเอสเปรสโซ่โมโน
Όχι, θα θέλω μοσι, μοσιέτο.
โมเชโต เอมิ
Καφέ, μοσιέτο. Πού είναι?
อัโต
Μακιάτο ρε.
ไม่τηλεφωνικό. Ωραία, τι καλό.
เออไม่รู้
เมามาก โมโน่เลยนะ
เออกินไม่ไหวแล้วมันเป็นเอสเปรสโซ่
มันเหมือนเอสเปรสโซ่
อ่า นี่ก็ มันมันเป็นเอ่อครัวซองที่ ที่น่าที่ที่ที่ไส้ปังมากเลยนะคะ
สีสันสวยงาม
ไส้ ไส้ปังมากอ่ะบอกเลย อันนี้อันนี้นะคะคือสตรอเบอรี่ครีมชีส แต่พี่ใจจะเก็บไว้ทานที่บ้านนะคะก็เลยยังไม่ได้อาจจะไม่ได้รีวิวให้ดูอันนี้เนาะแต่ว่าอร่อยมากนะคะมาลองดูเนาะ อันใหญ่มากรู้สึกจะสองยูโร
สองแปดสิบมั้งสองแปดสิบ
สองยูโรแปดสิบ ของเก๋อะไรคะ
อันนี้ อันนี้เป็นแบบมาเลยพี่ใจ
อันนี้เอ่อ cinnamon roll ของเก๋นะคะ
แต่มันมันใช้แป้งเหมือนแป้งของเปรี้ยวนะพี่ใจ
คือ
รู้จักไหมเปรี้ยวเปรี้ยวก็คือขนมปังของคน
ไม่รู้จัก
คนฟรันซ์อ่ะคน คนปารีสคนฝรั่งเศส
อ๋อเขาบอกงี้เหรอ
อืม ใช่มันคือเปรี้ยว
ไปถามประวัติเขามาด้วยเหรอ
ใช่
อ๋อ น่าทานมากนะคะ cinnamon roll
เหมือนชูเรกิที่นี่ก็บอก
นี่เดี๋ยวพี่ใจจะลองอันนี้ให้ดู อันนี้นะคือคือพิทาชิโอถั่วนะคะ ไส้ถั่วอร่อยมาก อันนี้สีเขียวๆเนี่ยมาลองกันนะ เห็นอย่างนี้นะคะ ไส้เขาเยอะมากนะคะ ข้างใน
สีสันสวยมาก
อืม พี่ชอบไส้มันมากอะเอาแบบเป็นไส้ถั่วอะ
สีสันสวย
ถั่วพิทาชิโอ หอม ไปลองชิมดูเด็ก ไอ้เก๋มันไม่กิน อ่า เดินมาจากซิกจักมานะคะ แต่ถ้า คนยังไม่เคยมาให้เปิด จี พี เอส นะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะลงที่อยู่ไว้ให้เนาะ มาตาม จี พี เอส มาตามมาตามกันนะ อร่อย
อร่อยอร่อย
อร่อยนำเหนือนำเหนือ
อร่อย
กินอันเดียวอ่ะ
อิ่มใช่ไหม
รวมอาหารกลางวันไปด้วยเลยได้เลยอ่ะ
อันใหญ่มาก
มันคุ้มนะสองยูโรแปดสิบแบบมันถือว่าคุ้มมากนะคะ
มันอันใหญ่มากอันใหญ่มาก และไส้ไส้แบบโอ้โหฟู
ไส้เขาไม่ได้ห่วงไส้เยอะจริงๆมันมันมันมาล้นอยู่ที่อันเนี้ย มันอยู่ในอันเนี้ยเยอะ
อืม
แล้วแป้งก็หอม
ไส้
ข้างหลังอ่ะเขาทำกันสดๆเป็นครัวเปิด จะเห็นครัวเลย
เป็นกระจกเลย
อืม จะรีวิวหลายครั้งมากแล้ว มาหลายครั้งแล้วค่ะร้านเนี้ย จะรีวิวหลายครั้งแล้ว
แต่ มีอุปสรรคเยอะมาก
ใช่ มาก็ลืมกดอัด มาก็ลืมกดอัดอะไรอย่างเงี้ย
ไม่สมบูรณ์แบบ
ไม่สมบูรณ์แบบ
กาแฟพี่ใจว่า
กาแฟอร่อย
สั่งก็ผิด
สั่งผิดแต่ก็โอเค สั่งไม่เป็นไม่เคยกินไง
หอมหอม
สาวแปลกๆเราก็เลยลองสั่งดูแต่อร่อยกาแฟกาแฟหอม
อ่านก็อ่านผิด อร่อยหอม
มันข้นมันนัวจริงกาแฟเขาก็อร่อยนะคะ ยังไงแล้วถ้าเพื่อนๆพี่ๆน้องๆที่อยู่ในเอเธนนะคะ อยากจะมาลองชิมนะคะ ก็มาตามที่อยู่ที่ปักหมุดไว้ให้นะคะ แล้วก็เดินตาม จี พี เอส มาเลย มาไม่ยากนะคะ อร่อยมาก อย่าลืมมาเที่ยวมามาเที่ยวชิมกันนะคะสำหรับวันนี้พี่ใจกับเก๋ลาไปก่อนแล้วนะคะ ไว้คราวหน้าแล้วพี่ใจกับเก๋จะพาไปชิมอะไรอีก ก็ไว้เจอกันใหม่คราวหน้านะคะ สวัสดีค่ะ
ค่ะนิยม
อันเดียว